เปิดตัวเครื่อง LumiSpa IO นวัตกรรมใหม่แห่งการดูแลผิวหน้า ทำความสะอาดลึกถึงทุกรูขุมขนอย่างอ่อนโยน ผ่านนวัตกรรม Micropulse Oscillation จะช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วอย่างอ่อนโยน ทำให้ได้ผิวใหม่ที่เนียนเรียบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ กำจัดสิ่งอุดตันและสิวผดทุกชนิดได้อย่างดีเยี่ยม การหมุนแบบ rotation นี้ทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวได้ด้วย เรามาทำการทดลองกันค่ะ สมมติว่าส้มคือผิวหน้าของเรา ที่มีการแต่งหน้าแทบทุกวัน step แรกทดลองด้วยการล้างด้วย micellar water เทใส่ลงบนสำลีแล้วก็ถูไปที่ผิวหน้าของเราแบบทุกวันเลย ยังเห็นชัดเจนเลยว่ารองพื้นยังค้างอยู่ในรูขุมขนหรือรูส้ม ทีนี้เรามาใช้เจลล้างหน้าล้างกันต่อดูค่ะ ล้างแล้วก็ใช้มือถูนวดนวดแบบนี้เลย ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ใช้ทิชชู่ซับให้แห้ง ทุกคนเห็นไหมว่ารองพื้นยังคงค้างอยู่ในรูขุมขนของเราอยู่เลย ในหน้าเราก็เหมือนกัน ยังมีรองพื้นค้างกันอยู่ไหม ทีนี้เรามาทดสอบการล้างหน้าด้วยเครื่องลูมิสปากัน รองพื้นแบบเดียวกันบนผิวหน้าแบบเดียวกัน นวดให้ทั่วแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า มาดูผลลัพธ์กันว่ารองพื้นจะหลุดออกจากรูขุมขนไหม ใกล้เห็นแล้วใกล้เห็นแล้ว ทุกคนดูนี่สิสะอาดใสแจ๋วรูขุมขนเนียนกริบเข้าใจหรือยังว่าทำไมสิวถึงหายไปหลังจากใช้ลูมิไอโอเอามาทดสอบเทียบกับยี่ห้ออื่นถึงความอ่อนโยน มีหลายยี่ห้อมากที่ปั่นหน้าเราจนกระจุยกระจายแบบนี้ การปั่นแรงแบบนี้ทำให้ผิวของเราบาง แพ้ง่ายและเป็นขุย แต่ด้วยเทคโนโลยีการปั่นแบบ rotation สูตรสิทธิบัตรของลูมิสปา ผิวหน้าเราจะไม่ระคายเคืองแม้แต่น้อย แตกต่างจากยี่ห้ออื่นโดยสิ้นเชิง เพราะน้องเยลลี่ที่แทนผิวของเรานั้นกระจุยกระจายเละเลย และนี่ก็คือทั้งหมดและความว้าวสุดๆของนวัตกรรม ageLOC LumiSpa IO สั่งซื้อได้แล้ววันนี้